หนุ่มแค้นแทนแม่บุกเข้ายิงทนายความตายคาโรงเรียนสอนพิมพ์ดีด หลังจากหาว่าทนายความโกงเอาธุรกิจโรงเรียนสอนพิมพ์ดีดของแม่ไปเป็นกรรมสิทธิ์แถมยังไล่ไม่ให้แม่เข้าไปเหยียบในโรงเรียนไม่งั้นจะเดือดร้อน หลังจากแม่โดนผัวใหม่โกงเอาโรงเรียนและทรัพย์สินไปก่อนแล้วทนายความมาตีสนิทจัดการฟ้องร้องให้จนได้ทรัพย์สินกลับคืนมาหมดแล้วมาโดนทนายฮุบเอาสมบัติไปอีกทีแม่ไปเล่าให้ลูกๆฟังหนุ่มแค้นใจมากเลยบุกเข้าจ่อยิงด้วยปืนพกขนาด.38ล้มคว่ำขาดใจตายคาโรงเรียนก่อนเอาปืนไปฝากพลเมืองดีแล้วหนีไปนั่งร้องไห้ริมทางรถไฟชาวบ้านที่รับฝากปืนไว้กลัวความผิดเลยโทรศัพท์แจ้งตำรวจจับกุมได้โดยละม่อมก่อนจะพบความจริงว่าหนุ่มมือปืนยังเป็นนักโทษที่เหลือโทษน้อยและประพฤติตัวดีจนผู้คุมให้ออกมาทำงานนอกเรือนจำเลยวางแผนหลบหนีจากผู้คุมมาสางแค้นจนได้ทางเรือนจำติดต่อขออายัดตัวแล้วส่วนผู้คุมถูกตั้งคณะกรรมการสอบสวนความผิดตามระเบียบ เรื่องราวตำนานคดีดัง แค้นโกงแม่หนีคุกมาฆ่าทนายจะเป็นอย่างไร Legendary Channel จะเล่าให้ฟัง เวลา 7 นาฬิกาวันที่ 28 กรกฎาคม 2522 ร้อยตำรวจตรีเกรียงไกรจันทราร้อยเวรสน.ตลาดพลูรับแจ้งเหตุยิงกันตายในโรงเรียนสอนพิมพ์ดีดสุจิตราที่ตึกแถวริมทางรถไฟสายตลาดพลูมหาชัยถนนเทิดไทยแขวงตลาดพลูเขตธนบุรีฝั่งธนบุรีกรุงเทพมหานคร จึงรายงานผู้บังคับบัญชาก่อนพร้อมด้วยพันตำรวจโทเสรีวาราชนนท์สารวัตรใหญ่พันตำรวจตรีบรรจงวิวัฒน์พานิชสารวัตรสอบสวนกองพิสูจน์หลักฐานและมูลนิธิร่วมกตัญญู ในที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่พบศพนายประสานจารุประกรณ์อายุ 47 ปีสภาพถูกยิงด้วยกระสุนปืนพกขนาด.38เข้าที่ชายโครงซ้าย 2 นัดกลางหลัง 2 นัดขาดใจตายจมกองเลือดอยู่ที่ชั้นล่างของโรงเรียนสอนพิมพ์ดีดดังกล่าวในชุดนุ่งกางเกงขาสั้นสีกรมท่าตัวเดียวไม่สวมเสื้อ ระหว่างที่เจ้าหน้าที่กำลังสอบสวนที่เกิดเหตุอยู่นั่นเองก็มีพลเมืองดีแจ้งเข้ามาว่ามือปืนที่ยิงนายประสานตายคือนายมงคลสุจิตสกุลอายุ 22 ปีบ้านอยู่ไม่ไกลจากที่เกิดเหตุนักโดยหลังยิงนายประสานแล้วนายมงคลได้เอาปืนไปฝากพลเมืองดีไว้ก่อนไปนั่งร้องไห้อยู่ริมทางรถไฟใกล้ๆบ้านพักเจ้าหน้าที่จึงรุดไปควบคุมตัวนายมงคลมาสอบสวนพร้อมปืนพกของกลางไม่มีทะเบียนและยังมีกระสุนเหลืออีก2 นัด ตำรวจสอบปากคำนายมงคลมือปืนหนุ่มให้การรับสารภาพว่าตนเป็นคนยิงนายประสานตายจริงโดยบอกว่าแค้นใจที่นายประสานหลอกลวงนางสุจิตตาสุจิตสกุลอายุ 45 ปีมารดาของตนกระทั่งโรงเรียนสอนพิมพ์ดีดสุจิตตาซึ่งเป็นสมบัติของมารดาต้องตกเป็นกรรมสิทธิ์ของนายประสานเมื่ออาทิตย์เศษที่ผ่านมานี่เองสำร้ายนายประสานยังไล่ไม่ให้นางสุจิตตาย่างเท้าเข้าไปเหยียบโรงเรียนดังกล่าวอีกด้วยโดยขู่ว่าหากไม่เชื่อจะเดือดร้อนหลังจากนั้นเรื่องราวของนางสุจิตตาจึงถูกบอกเล่าไปสู่นายมงคลนายมงคลเลยครับแค้นใจจนถึงกับบุกยิงตายคาโรงเรียน โดยนายมงคลเผยว่าอาวุธปืนที่ใช้เป็นของเพื่อนที่อยู่ทางจังหวัดภาคใต้และนายมงคลได้ขอยืมมา ก่อนที่นายมงคลจะเผยรายละเอียดต่อไปว่าตนมีบิดาชื่อนายเคียงแซ่หลีอยู่กินกับนางสุจิตราผู้แม่กระทั่งมีบุตรด้วยกัน5คนโดยมีนายมงคลเป็นบุตรชายคนเล็กต่อมาเมื่อนายมงคลอายุได้ประมาณ15ปีนายเคียงผู้เป็นบิดาได้เลิกลากับนางสุจิตราผู้มารดาและย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดส่วนนางสุจิตราซึ่งเดิมมีอาชีพขายหมูในตลาดพลูก็เปลี่ยนอาชีพมาสร้างโรงเรียนสอนพิมพ์ดีดโดยมีเครื่องพิมพ์ดีดอยู่ประมาณ30เครื่องกิจการเจริญรุ่งเรืองเรื่อยมาต่อมานางสุจิตรามีสามีใหม่ชื่อนายบุญชูธรรมทัศนานนท์และได้ถูกสามีใหม่หลอกลวงเอาทรัพย์สินรวมทั้งโรงเรียนสอนพิมพ์ดีดไปเป็นของสามีใหม่ทั้งหมดซึ่งช่วงนี้เองนายประสานซึ่งอ้างตนว่าเป็นทนายความแต่ไม่ทราบว่าประจำสำนักงานอะไรได้มาติดต่อกับนางสุจิตราอาสาฟ้องร้องเรียกคืนทรัพย์สินรวมทั้งโรงเรียนสอนพิมพ์ดีดให้ปรากฏว่าต่อมาหลังจากรวบรวมเอกสารพยานหลักฐานแล้วนายประสานก็สามารถฟ้องร้องจนสามารถทำให้นางสุจิตราได้ทรัพย์สินรวมทั้งโรงเรียนสอนพิมพ์ดีดกลับคืนมาทั้งหมดแต่แล้วจู่ๆเมื่ออาทิตย์เศษๆที่ผ่านมานี้เองนายประสานกลับแจ้งให้นางสุจิตราทราบว่าต่อไปนี้ไม่ให้เข้ามาเหยียบที่โรงเรียนสอนพิมพ์ดีดแห่งนี้อีกแล้วโดยบอกว่าโรงเรียนสอนพิมพ์ดีดได้ตกเป็นกรรมสิทธิ์ของนายประสานแล้วโดยมีหลักฐานเอกสารหลายชิ้นที่นางสุจิตราหลงเชื่อเซ็นชื่อให้ไปด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการนอกจากนี้นายประสานยังขู่ว่าถ้าไม่เชื่อจะเดือดร้อนแบบนายบุญชูผู้เป็นสามีเช่นเดียวกันนางสุจิตรานั้นแค้นนายประสานแต่ไม่รู้จะทำอย่างไรจึงเล่าเรื่องที่ถูกโกงให้ลูกๆฟังต่อมานายมงคลลูกชายคนเล็กซึ่งติดยาซิคแคนอนแค้นนายประสานมากเลยติดต่อยืมปืนเพื่อนก่อนจะกินยาซิคแคนอนจนหนำใจแล้วบุกเข้าไปเรียกนายประสานซึ่งตื่นนอนลงมาทำความสะอาดโรงเรียนสอนพิมพ์ดีดในช่วงเช้านายมงคลเผยว่านายประสานไม่ยอมออกมาเจรจาข้างนอกนายมงคลเลยตัดสินใจบุกเข้าไปแล้วใช้ปืนกระหน่ำยิงนายประสาน4นัดซ้อนจนนายประสานขาดใจตายคาที่ส่วนนายมงคลก็หนีไปนั่งร้องไห้อยู่ข้างทางรถไฟก่อนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจะตามไปรวบตัวได้ดังกล่าวหลังสอบสวนแล้วตำรวจจึงควบคุมตัวนายมงคลไว้ดำเนินคดีในข้อหาเจตนาฆ่าคนตายต่อไป ส่วนทางด้านนายประสานผู้ตายเจ้าหน้าที่พบหลักฐานว่าอยู่บ้านเลขที่189ตรอกเสาวคนถนนจรัญสนิทวงศ์แขวงบางยี่ขันเขตบางกอกน้อยฝั่งธนบุรีกรุงเทพมหานครและยังพบบัตรประจำตัวลูกเสือชาวบ้านรุ่น 289/4 กรุงเทพมหานครที่มีภาพถ่ายนายประสานติดอยู่ในบัตรนอกจากนั้นเมื่อผู้สื่อข่าวเปิดทำเนียบรายชื่อทนายความทั่วราชอาณาจักรกลับไม่พบชื่อนายประสานจารุปกรณ์เป็นทนายความเลย หลังเหตุการณ์บุกยิงทนายความเสียชีวิตคาโรงเรียนสอนพิมพ์ดีดผ่านไปได้ไม่กี่วัน ช่วงเช้าวันที่ 3 สิงหาคม 2522 มีพลเมืองดีจากอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราจดหมายแจ้งมาที่ไทยรัฐว่า คดีนายมงคลสุจิตสกุลอายุ 22 ปียิงนายประสานจารุปกรณ์อายุ 47 ปีผู้อ้างตัวเป็นทนายถึงแก่ความตายที่โรงเรียนสอนพิมพ์ดีดสุจิตรานั้นความจริงแล้วนายมงคลก่อนหน้าที่จะตกเป็นผู้ต้องหายิงนายประสานตายมีสถานะเป็นนักโทษอยู่ในเรือนจำจังหวัดฉะเชิงเทราก่อนจะหนีเรือนจำไปก่อเหตุฆ่าคนตายดังกล่าว หลังทราบเรื่องผู้สื่อข่าวจึงรีบเดินทางไปพบนายสมพงษ์ศรีจันนนท์ผู้บัญชาการเรือนจำกลางจังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อขอทราบรายละเอียดในเรื่องนี้ว่านายมงคลสุจิตสกุลเป็นนักโทษในปกครองของนายสมพงษ์ผบ.เรือนจำจริงหรือไม่ นายสมพงษ์ยอมรับว่าเรื่องนี้เป็นความจริงโดยเล่ารายละเอียดว่าเมื่อวันที่ 25 กรกฎาคม 2522 นายอดิศัยทองสมัครนายสุชาติชาวริตสองผู้คุมเรือนจำกลางจังหวัดฉะเชิงเทราได้ควบคุมตัวนักโทษความประพฤติดีเหลือโทษเพียงเล็กน้อยออกไปทำงานนอกเรือนจำ โดยในจำนวนนักโทษความประพฤติดีที่ผู้คุมคุมออกไปทำงานนอกเรือนจำในวันนั้นมีนายมงคลสุจิตสกุลซึ่งต้องโทษในคดีทำร้ายร่างกายถูกจำคุกมีกำหนดเวลาประมาณ2 ปีครึ่งและนายมงคลได้ถูกพนักงานสอบสวนสน.ตลาดพลูส่งฟ้องศาลตัดสินเสร็จแล้วส่งมาควบคุมตัวไว้ที่เรือนจำกลางจังหวัดฉะเชิงเทราโดยนายมงคลประพฤติตัวอยู่ในระเบียบวินัยของเรือนจำดีมากมาตลอดเหลือโทษอยู่ไม่เท่าไหร่ก็จะพ้นโทษแล้วผู้คุมจึงควบคุมออกไปทำงานเลี้ยงหมูนอกเรือนจำรวมกับนักโทษที่อยู่ในเกณฑ์อีกหลายคน แต่ปรากฏว่าภายหลังนายมงคลได้ฉวยโอกาสหลบหนีผู้คุมไปจนผู้คุมทราบเรื่องได้ออกติดตามตัวแต่ไม่พบจึงมีรายงานมายังนายสมพงษ์ผู้บัญชาการเรือนจำให้ทราบซึ่งนายสมพงษ์ได้สั่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนความผิดของสองผู้คุมไปแล้วต่อมาจึงทราบเรื่องว่านายมงคลหนีเรือนจำไปยิงนายประสานเสียชีวิตที่ตลาดพลูนายสมพงษ์จึงมีหนังสือขออายัดตัวนายมงคลไปถึงตำรวจท้องที่สน.ตลาดพลูเจ้าของคดีนี้แล้ว โดยก่อนหน้าที่นายมงคลจะหนีเรือนจำไปก่อคดีฆ่าคนตายซ้ำนั้นผบ.เรือนจำเผยว่านางสุจิตรามารดาและนางวรรณาภรรยาของนายมงคลได้เข้าเยี่ยมนายมงคลที่เรือนจำปรากฏว่านางวรรณาภรรยาได้เล่าเรื่องที่นายประสานอ้างตัวเป็นทนายความแล้วมาโกงเอาโรงเรียนสอนพิมพ์ดีดและทรัพย์สินอย่างอื่นไปจากนางสุจิตราพอนายมงคลรู้เรื่องจึงแค้นใจมากก่อนจะหลบหนีไปยิงนายประสานตายดังกล่าว โดยนายสมพงษ์เผยว่านางสุจิตรากับลูกสะใภ้มาเยี่ยมนายมงคลช่วงเช้าวันที่ 24 กรกฎาคมพอวันรุ่งขึ้นวันที่ 25 นายมงคลก็หนีเรือนจำไปเลยก่อนจะไปก่อเรื่องฆาตกรรมขึ้นในอีก 3 วันต่อมาดังกล่าว กราบขออภัยและขอให้เกียรติให้ความเป็นธรรมแก่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทุกชื่อทุกนามทุกดวงวิญญาณเพื่อนำเรื่องราวอันเป็นตำนานเล่าขานบทหนึ่งของสังคมไทยมานำเสนอ เพื่อเป็นอนุสติเตือนใจให้อนุชนคนรุ่นหลังได้ศึกษาและเรียนรู้เพื่อที่จะดำรงชีวิตอย่างมีสติครองใจครองชีวิตต่อไปในภายภาคหน้า ด้วยจิตคารวะ Legendary Channel